คดีที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งบนเกาะลองไอแลนด์สหรัฐอเมริกา มีถังเหล็กที่มีน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัมในห้องใต้ดินของบ้าน และบ้านที่เก็บถังเหล็กหลังนี้เคยมีเจ้าของมาแล้วหลายคน แต่ สามสิบ ปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีคนมาเปิดถังเหล็กเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในที่สุดวันหนึ่งก็มีคนเปิดถังเหล็กนี้ขึ้นมา เพราะอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในถัง และความลับสุดสะพรึงที่ถูกซ่อนไว้กว่า สามสิบ ปีก็ได้ปรากฏขึ้น เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในรัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา รัฐนิวยอร์กตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา เรื่องราวของวันนี้เกิดขึ้นที่เกาะลองไอแลนด์ เกาะลองไอแลนด์มีระบบคมนาคมขนส่งที่ดี และเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนิวยอร์กซิตี้ มีสะพานและอุโมงค์มากมายที่เชื่อมต่อกับแมนฮัตตัน ในเนสซอเคาน์ตี้บนเกาะลองไอแลนด์ มีเจ้าของบ้านคนหนึ่งชื่อโคเฮน เขาอาศัยอยู่ในเมืองมาแล้ว เก้า ปี วันหนึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โคเฮนวางแผนที่จะย้ายออกจากเกาะลองไอแลนด์ เมื่อเขาย้ายบ้าน เขาบังเอิญพบถังเหล็กถังหนึ่ง ซึ่งถังเหล็กนี้จะทำให้เขาไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ในวันพฤหัสบดีที่ สอง กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โคเฮน ซึ่งมีบ้านในเนสซอเคาน์ตี้ วางแผนที่จะย้ายบ้าน และกำลังจัดเตรียมจัดการกับของที่เขาไม่ต้องการ เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยคนต่อไปสามารถย้ายเข้ามาได้ วันนี้โคเฮนได้จ้างพนักงานขนของหลายคนตั้งแต่เช้า และได้สั่งให้พวกเขาขับรถมาถึงบ้านของเขา พวกเขาขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดทั้งใหญ่และเล็กออกจากบ้านอย่างชำนาญ รวมถึงของที่จะต้องทิ้ง หลังจากเริ่มงานขนย้ายได้ไม่นาน ก็มีคนประสบกับปัญหาบางอย่าง พนักงานขนของคนหนึ่งพบถังเหล็กขนาดใหญ่ที่ห้องใต้ดินของบ้าน พื้นผิวของถังเหล็กนี้มีสนิมเกรอะกรัง ตัวอักษรบนถังเหล็กก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก สันนิษฐานได้ว่าน่าจะวางมาแล้วหลายสิบปี หลังจากนั้นพนักงานขนของก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อที่จะยกถังเหล็ก อย่างไรก็ตาม เขาใช้กำลังทั้งหมดที่เขามี แต่ก็ไม่สามารถยกขึ้นมาได้ ถังเหล็กไม่ได้เคลื่อนที่เลยแม้แต่นิดเดียว เขาบ่นและขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ในเวลานั้นเพื่อนร่วมงานของเขาอีกสองคนได้ลงมาถึงห้องใต้ดิน ทั้งสามคนใช้ความพยายามอย่างมากถึงจะย้ายถังเหล็กออกจากห้องใต้ดินมาวางไว้ลานหน้าบ้านได้ หลังจากนั้นจึงไปหาเจ้าของบ้านโคเฮนและบอกเขาว่าถังใบนี้หนักเกินไป เราไม่สามารถยกถังเหล็กนี้ขึ้นรถได้ จะย้ายได้แค่เฉพาะเท่านี้ คุณคิดหาวิธีจัดการกับมันเองเถอะ เจ้าของบ้านโคเฮนได้ยินคำพูดอย่างนี้ก็ทำให้เขานึกถึงตอนที่เขาย้ายมาที่นี่เมื่อเก้าปีก่อน ถังเหล็กนี้ได้อยู่ในห้องใต้ดินอยู่แล้ว ในช่วงเวลานั้นโคเฮนก็อยากกำจัดถังเหล็กนี้ แต่ถังเหล็กนี้หนักเกินไป ทำอย่างไรถังเหล็กก็ไม่ขยับ และเขายังกังวลอีกว่าสารเคมีในถังเหล็กจะทำให้เกิดอันตราย ดังนั้นถังเหล็กนี้จึงถูกเก็บไว้ในห้องใต้ดินโดยไม่มีคนสนใจ และเวลาก็ได้ล่วงเลยมาเก้าปี ทันใดนั้นโคเฮนเริ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น เขาอยากรู้จริงๆว่ามีอะไรอยู่ในถังที่ขึ้นสนิมใบนี้ ความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นนี้ผลักดันให้เขาไปหาชะแลงมา และกลับมาที่ลานหน้าบ้านเพื่อลองงัดเปิดถังเหล็ก ไม่นานนักเขาก็เปิดฝาถังเหล็กได้สำเร็จ ทันใดนั้นก็มีกลิ่นเหม็นโชยออกมาอย่างรุนแรงโดยไม่คาดคิด แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขาหยุดแต่อย่างใด เขาอดทนกับกลิ่นเหม็นและงัดฝาถังเหล็กเปิดออกในที่สุด เขาเห็นแต่ถังเหล็กที่เต็มไปด้วยสิ่งของสีดำและไม่รู้ว่ามันคืออะไร โคเฮนมองเข้าไปใกล้ๆ เขาเห็นรองเท้าอยู่ข้างหนึ่ง และข้างๆรองเท้านั้นมีมือของคนอยู่ เขาผงะและถอยหลังไปหลายก้าว จากนั้นเขาก็วิ่งเข้าบ้านโทรแจ้งตำรวจทันที ตำรวจเนสซอเคาน์ตี้รีบไปที่เกิดเหตุทันทีหลังจากได้รับโทรศัพท์ เมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาได้กั้นล้อมรอบถังเหล็กทันที เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามา จากนั้นพนักงานสอบสวนก็ก้าวไปข้างหน้าและเปิดถังเหล็ก พวกเขาสรุปเบื้องต้นว่าพบศพอยู่ในถังเหล็ก ตำรวจจึงไม่กล้ากระทำการใดๆโดยประมาทเพื่อไม่ให้เป็นการทำลายหลักฐาน และหลังจากนั้นตำรวจจึงได้นำถังเหล็กกลับไปที่ห้องปฏิบัติการชันสูตรศพ ถังเหล็กนี้มีความจุ ห้าสิบห้า แกลลอน และน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคในห้องปฏิบัติการใช้เวลาเกือบ สาม ชั่วโมงในการจัดการสิ่งของทั้งหมดในถังเหล็ก และพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในถังเหล็ก เสื้อผ้าของเธอยังอยู่ในสภาพดี เพียงแต่เสื้อผ้านั้นดูเป็นสไตล์เก่า เหมือนสไตล์เสื้อผ้าที่โด่งดังเมื่อหลายสิบปีก่อน และยังพบเม็ดพลาสติกทรงกลมสีดำและสีขาวจำนวนมากในถังเหล็ก นอกจากนี้ยังพบของเหลวสีเขียวจำนวนมาก ซึ่งตรวจพบว่าเป็นสีย้อม สิ่งของทุกอย่างในถังเหล็กถูกแช่ไปด้วยของเหลวนี้ทั้งหมด ภายในนั้นยังพบกระเป๋าถืออีกหนึ่งใบ ภายในกระเป๋าถือพบกล่องเครื่องสำอาง หวี ที่ดัดขนตา สมุดรายชื่อ และแหวนโลหะสองวง ซึ่งหนึ่งในนั้นสลักคำว่า เอ็ม เอช อาร์ มีจี้โลหะชิ้นหนึ่งสลักว่า Love Uncle Phil White หลักฐานที่สำคัญที่สุดในถังเหล็กคือสมุดรายชื่อ ถ้ารู้สิ่งที่เขียนในสมุดรายชื่อ ก็มีโอกาสสูงที่จะยืนยันตัวตนของผู้หญิงในถังเหล็กได้ แต่สมุดรายชื่อนี้ได้ถูกแช่ในของเหลวเป็นเวลานานหลายสิบปี จนเปื่อยพอที่จะสามารถเจาะทะลุด้วยปากกาได้ การกู้คืนเนื้อหานั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากมาก ในระหว่างการชันสูตรพลิกศพพบว่ามีทารกในครรภ์อยู่ในร่างของเหยื่อและอายุครบ เก้า เดือนแล้ว สาเหตุการเสียชีวิตของผู้หญิงที่ถูกฆ่านั้นเกิดจากการกระแทกด้วยของไม่มีคมอย่างรุนแรงหลายครั้งที่บริเวณด้านหลังศีรษะ จากนั้นพนักงานสอบสวนก็เริ่มตรวจสอบตัวตนของผู้หญิงคนนั้น พวกเขาดำเนินการค้นหาหญิงร่างผอมในหมู่ผู้สูญหายทั่วนิวยอร์ก เกณฑ์การค้นหาเป็นผู้หญิงฮิสแปนิกที่มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร อย่างไรก็ตาม เงื่อนไขการคัดกรองดังกล่าวยังไม่เพียงพอต่อการค้นหาอย่างแน่นอน มีผู้สูญหายที่ตรงกับสองลักษณะนี้มากเกินไป ดูเหมือนว่ามันยากที่จะใช้แนวทางนี้ในการสืบหา ดังนั้นตำรวจจึงเปลี่ยนทิศทางการสืบสวนและมุ่งเป้าไปที่ถังเหล็กแทน ถังเหล็กนี้มีความจุ ห้าสิบห้า แกลลอน มีหมายเลขพิมพ์บนถังเหล็กและพิมพ์ชื่อโรงงานเคมีด้วย ตำรวจมาถึงนิวเจอร์ซีย์ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานเคมีดังกล่าว จากการตรวจสอบพบว่าหมายเลขบนถังเหล็กนั้น คือวันที่ผลิตของถังเหล็ก มันผลิตเมื่อ สามสิบสี่ ปีก่อน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถังเหล็กถูกใช้เพื่อเก็บสีย้อม พนักงานในโรงงานเคมีกล่าวว่าสีย้อมนี้ได้เลิกผลิตไปตั้งแต่หลังปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ในเวลาเดียวกัน ตำรวจเนสซอเคาน์ตี้กำลังสืบสวนโคเฮน เจ้าของบ้านที่งัดเปิดถังเหล็ก และอยากสอบถามเขาว่าเขานำถังเหล็กใบนี้มาจากไหน โคเฮนเผยว่าเมื่อ เก้า ปีก่อน นั่นคือตอนที่เขาย้ายเข้ามาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถังเหล็กนี้ก็มีอยู่ในห้องใต้ดินแล้ว เขาพบว่าถังเหล็กในตอนนั้นหนักมาก เลยไม่สามารถทำการย้ายออกไปได้ ถึงแม้ว่าเขาจะสงสัยเล็กน้อยว่าข้างในมีอะไรอยู่บ้าง แต่เมื่อเขาเห็นสัญลักษณ์ทางเคมีบนถังเหล็ก เขาก็เลิกคิดที่จะเปิดมัน โคเฮนดูสงบนิ่งและดูเหมือนไม่ได้โกหก ตำรวจตัดความสงสัยในการกระทำความผิดของเขา จากการสอบสวนพบว่าบ้านหลังนี้เคยมีเจ้าของมาแล้วทั้งหมด สี่ ราย ตำรวจพบเจ้าของบ้านคนที่สามผ่านเจ้าของบ้านคนที่สี่ และพบเจ้าของบ้านคนที่สองผ่านเจ้าของบ้านคนที่สาม ในท้ายที่สุดตำรวจยืนยันว่าถังเหล็กอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เจ้าของบ้านคนแรกแล้ว เจ้าของบ้านในทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ชื่อโฮวาร์ด เอลกินส์ บุคคลนี้เกษียณอายุแล้ว และอาศัยอยู่ในรัฐฟลอริดา ตำรวจสอบปากคำผู้ที่อาศัยอยู่ละแวกบ้านที่พบถังเหล็ก เพื่อดูว่ามีใครรู้จักเอลกินส์คนนี้บ้าง เพื่อนบ้านหลายคนบอกว่ารู้จักคนนี้ พวกเขาบอกกับตำรวจว่าเอลกินส์เจ้าของบ้านหลังนี้เมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง เขาบริหารบริษัทผลิตภัณฑ์พลาสติกในแมนฮัตตัน เมื่อตำรวจได้ยินเรื่องพลาสติก พวกเขาก็นึกขึ้นได้ทันทีว่ามีเม็ดทรงกลมจำนวนมากที่พบในถังเหล็กทำจากพลาสติก และเจ้าของบ้านคนแรกโฮวาร์ดคือเจ้าของโรงงานผลิตภัณฑ์พลาสติก ทั้งสองเกี่ยวข้องกับพลาสติกจะมีความเกี่ยวพันกันหรือไม่ ตำรวจจึงได้ติดตามเบาะแสนี้ไป พวกเขาพบว่าในทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ โฮวาร์ด เอลกินส์เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทพลาสติกแมนฮัตตันเมลโรส บริษัทผลิตดอกไม้พลาสติก หญ้าพลาสติก และผลิตภัณฑ์อื่นๆเป็นหลัก ตำรวจได้รู้ว่าโรงงานเคมีแห่งหนึ่งในรัฐนิวเจอร์ซีย์ได้ใส่สีย้อมสีเขียวลงในถังเหล็ก ในเวลานั้น โรงงานพลาสติกแมนฮัตตันเมลโรสได้ซื้อสีย้อมสีเขียวจำนวนหนึ่ง เพื่อใช้สำหรับย้อมหญ้าพลาสติก ต้นไม้พลาสติก และผลิตภัณฑ์พืชพลาสติกอื่นๆ ข่าวที่พบผู้หญิงในถังเหล็กแพร่สะพัดไปทั่ว ไม่นานหลังจากนั้นตำรวจได้รับโทรศัพท์ที่ไม่ระบุชื่อ คนในโทรศัพท์บอกว่าเขารู้ว่าถังเหล็กนี้มาจากไหน บุคคลนิรนามกล่าวต่อไปว่าถังเหล็กนี้ใช้เก็บสารเคมี แม้จะไม่รู้ชื่อคนในถังเหล็ก แต่เขารู้จักชายคนหนึ่งที่ชื่อโอวาร์ด เอลกินส์ บุคคลนี้เป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทพืชพลาสติก เขามีชู้กับผู้หญิงคนหนึ่งในโรงงานในทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ บุคคลนิรนามกล่าวว่าเอลกินส์ผู้นี้เป็นผู้ต้องสงสัยคนเดียวกับที่ตำรวจสงสัย โรงงานผลิตภัณฑ์พลาสติกที่ชายคนนี้ได้เคยเปิดกิจการ ซึ่งในปัจจุบันได้ปิดตัวลงแล้ว ในเวลานั้นเอลกินส์ไม่ได้อาศัยอยู่ในรัฐนิวยอร์กอีกต่อไป แต่ย้ายไปอยู่ที่รัฐฟลอริดา จากหลักฐานที่มีอยู่มากมาย ตำรวจคิดว่าถึงเวลาที่จะไปพบกับเอลกินส์แล้ว พวกเขาออกเดินทางโดยสุ่มไปที่บ้านของเอลกินส์ในรัฐฟลอริดา ในเวลานั้นเอลกินส์เป็นผู้เกษียณอายุในวัย เจ็ดสิบ ปีแล้ว เขาไม่ให้ความร่วมมือเมื่อตำรวจมาถึงบ้าน แต่เขาก็ยังให้ตำรวจเข้ามาถามได้เล็กน้อย หลังจากเข้าไปในบ้านแล้ว ตำรวจก็เอาลูกถังเหล็กขึ้นมาและถามเอลกินส์ คุณเคยใช้ถังเหล็กประเภทนี้ในโรงงานของคุณหรือไม่ เอลกินส์ตอบว่าโรงงานของเขาไม่เคยใช้ถังเหล็กแบบนี้มาก่อน ตำรวจจึงถามต่อว่าโรงงานของคุณใช้เชื้อเพลิงสีเขียวหรือไม่ เอลกินส์ตอบว่าโรงงานของเขาไม่เคยใช้สีย้อมนี้มาก่อน เขาบอกว่าโรงงานไม่ต้องการใช้สารเคมีเหล่านี้ เรารู้ว่าตำรวจได้ทำการสอบสวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่พวกเขาจะมาตามหาเอลกินส์ แต่คำตอบของเอลกินส์ต่อหน้าของเขานั้นแตกต่างอย่างมากจากผลการสอบสวนของตำรวจ เห็นได้ชัดว่าเอลกินส์กำลังโกหกอยู่ ยิ่งเขาปฏิเสธ ยิ่งทำให้ตำรวจรู้สึกว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด ตำรวจจึงถามอีกคำถามว่าคุณเคยมีชู้หรือไม่ เอลกินส์ยอมรับว่าเขาเคยมีชู้จริงๆ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนมันนานเกินไป เขาลืมชู้คนนั้นไปหมดแล้ว และจำไม่ได้เลยว่าชู้คนนั้นสูงหรือเตี้ยอ้วนหรือผอม จากนั้นตำรวจก็หยิบชุดเครื่องมือเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ออกมา และวางลงบนโต๊ะ จะเห็นได้ชัดว่าในขณะนั้นเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ค่อยๆพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ เทคโนโลยีนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อการสืบสวนคดีอาญา หากสามารถหา ดี เอ็น เอ ของเอลกินส์ได้ ก็สามารถรู้ว่าลูกในท้องของผู้หญิงในถังเหล็กเป็นลูกของเอลกินส์หรือไม่ ตำรวจจึงถามเอลกินส์ว่าคุณยินยอมจะให้ ดี เอ็น เอ ของคุณกับเราหรือไม่ เอลกินส์ลุกขึ้นยืนเมื่อได้ยินคำขอนี้ เขาคิดว่าคำขอของตำรวจไม่สมเหตุสมผล เขาจึงเชิญตำรวจออกจากบ้าน การกู้คืนหลักฐานของถังเหล็กกำลังดำเนินไปในห้องปฏิบัติการของเนสซอเคาน์ตี้อย่างเต็มที่ หลังจากการทำงานอย่างหนัก ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคของห้องปฏิบัติการอาชญากรรมได้กู้คืนข้อมูลบางส่วนในสมุดรายชื่อสำเร็จแล้ว พวกเขาพบว่าบรรทัดที่สองของหน้าหนึ่งมีคำว่ามิสเตอร์เอลกินส์เขียนไว้อย่างชัดเจน ที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ในแมนฮัตตันก็เขียนไว้ด้านหลังชื่อนี้ และมีอีกชื่อหนึ่งเขียนเอาไว้อีกหน้าหนึ่งของสมุดรายชื่อเคซี่ นอกจากนี้ยังมีหมายเลขโทรศัพท์ที่เขียนไว้อยู่ด้านล่าง ตำรวจทำการค้นหาเคซี่จากสมุดรายชื่อ เธออยู่อพาร์ตเมนต์เดิมมา สามสิบ ปีแล้ว ตำรวจพบว่าเธอยังคงใช้โทรศัพท์เบอร์เดิมและยังสามารถติดต่อได้ ดังนั้นตำรวจจึงรีบติดต่อเคซี่ทันที ตำรวจอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เคซี่ฟัง หลังจากได้ฟังเรื่องนี้ เคซี่ก็พูดชื่อหญิงตั้งครรภ์ในถังเหล็กออกมาทันที เรน่า แองเจลิกา มาโรควิน เคซี่บอกว่าเรน่ามาจากประเทศเอลซัลวาดอร์ เคซี่บอกว่าเธอเองเคยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนสอนภาษาเมื่อหลายปีก่อน และเรน่าเป็นนักเรียนในชั้นเรียนภาษาอังกฤษของเธอ เธอบอกว่าตอนนั้นทั้งสองคนอายุใกล้เคียงกัน และกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เคซี่พูดออกมาพร้อมกับน้ำตาที่หลั่งริน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เรน่าในวัย ยี่สิบห้า ปี ได้เดินทางมาที่นิวยอร์กจากเอลซัลวาดอร์เพียงลำพัง เธอเข้าเรียนหลักสูตรฝึกอบรมภาษาอังกฤษและพบกับเคซี่ เธอยังได้เข้าร่วมหลักสูตรฝึกอบรมด้านแฟชั่นด้วย เรน่าอาศัยอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์ท้องถิ่น และเธอใช้เวลาไม่นานก็ได้หางานทำในบริษัทดอกไม้พลาสติกในแมนฮัตตัน เรน่ามีนิสัยที่ดีมาก เมื่อเธอจะตัดสินใจในเรื่องใดๆ เธอจะปรึกษาพ่อแม่ที่อยู่ห่างไกลในบ้านเกิดของเธอเสมอ เธอชอบนิวยอร์กมาก และใฝ่ฝันที่จะเป็นพลเมืองอเมริกันสักวันหนึ่ง เคซี่บอกว่าเรน่าเคยพูดว่าตัวเธอเองท้องก่อนที่เธอจะหายตัวไป แต่เรน่าไม่ได้เปิดเผยว่าใครเป็นพ่อของเด็ก เคซี่ถามเรน่าว่าคนนั้นจะแต่งงานกับเธอไหม เรน่าตอบว่าใช่ เขาจะแต่งงานกับฉัน แม้ว่าเรน่าไม่ได้บอกเคซี่ว่าชายคนนั้นเป็นใคร แต่เรน่าบอกว่าผู้ชายคนนั้นแต่งงานแล้ว และมีลูกสามคน เคซี่เล่าต่อไปว่าเรน่าเคยโทรหาเธอครั้งหนึ่ง บอกว่าเธอพบว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะแต่งงานกับเธอเลย จากนั้นเรน่าบอกกับเคซี่ว่าเธอได้โทรไปที่บ้านของชายคนนั้นแล้ว ภรรยาของผู้ชายคนนั้นได้รับสายและเรน่าก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดออกมา และยังบอกอีกว่าตัวเธอเองท้องแล้ว หลังจากที่วางสายไปไม่นาน ผู้ชายคนนั้นก็ได้โทรกลับมา ภายในสายผู้ชายคนนั้นแสดงอาการค่อนข้างโมโห และขู่ว่าจะฆ่าเรน่าให้ตาย และจะไม่มีวันให้อภัยเธอ เรน่ารู้สึกกลัวมาก เธอจึงโทรหาเคซี่และบอกเรื่องราวเหล่านี้กับเธอ ในสายเรน่าเอาแต่พูดว่าฉันทำผิดครั้งใหญ่แล้ว ฉันทำผิดครั้งใหญ่แล้ว หลังจากรับสายเคซี่ก็เป็นห่วงเรน่า เธอจึงออกเดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของเรน่า เมื่อเคซี่มาถึงก็พบว่าประตูของห้องเรน่าไม่ได้ล็อก เธอจึงเดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์โดยตรงและมองไปรอบๆ แต่เรน่าไม่ได้อยู่ในห้อง ตอนนั้นเคซี่รู้สึกสับสน เธอไม่รู้ว่าจะตามหาเรน่าได้ที่ไหน เธอจึงรอเรน่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์เป็นเวลาสามชั่วโมง แต่เรน่าก็ไม่ได้กลับมา เคซี่ยิ่งคิดเรื่องนี้ยิ่งแปลก เธอจึงแจ้งตำรวจใกล้เคียง ตำรวจถามว่าคุณเป็นญาติของผู้หญิงที่หายไปหรือไม่ เคซี่บอกไม่ใช่ ฉันเป็นแค่เพื่อนของเธอ เธอกำลังตั้งท้องอยู่ ตำรวจบอกว่าเธออาจไปช้อปปิ้งที่อื่นก็เป็นได้นะ ทัศนคติของตำรวจที่มีต่อคดีนี้เป็นไปในเชิงลบมาก พวกเขาไม่สนใจเคซี่อีกต่อไป เคซี่ควรบอกกับตำรวจเรื่องที่คนรักของเรน่าขู่เธอทางโทรศัพท์ อย่างไรก็ตาม เคซี่ไม่รู้ชื่อชายคนนั้น และกลัวว่ามันจะเสียชื่อเสียงของเรน่า จึงไม่ได้อธิบายสถานการณ์ให้ตำรวจฟังไปทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี เรน่าก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลย การหายตัวไปของเธอกลายเป็นคดีที่ยังไม่คลี่คลาย จนกระทั่งความจริงปรากฏขึ้นในอีกหลายปี ผู้สืบสวนคาดการณ์ว่าเอลกินส์คบชู้กับเรน่า ซึ่งเรน่าเป็นพนักงานที่อายุน้อยกว่าเขา สิบสอง ปี ในคืนนั้นเอลกินส์ได้ให้เรน่ามาหาที่โรงงานและได้ลงมือทำร้ายเธอ จากนั้นเอลกินส์ก็นำศพไปที่บ้านของเขาในเนสซอเคาน์ตี้ลองไอแลนด์ สันนิษฐานว่าเอลกินส์ตั้งใจจะแล่นเรือไปทะเลเพื่อทิ้งร่างของเรน่า เขาได้นำเรน่าบรรจุลงในถังเหล็กย้อม เพื่อให้ถังเหล็กสามารถจมลงสู่ก้นทะเลได้ เขาจึงใส่ของทุกอย่างลงในถังเหล็ก และส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกของบริษัทเขา หลังจากเอลกินส์ปิดผนึกถังเหล็ก เขาคิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่เขาคิดผิดไปเล็กน้อย น้ำหนักของถังเหล็กนี้หนักถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม เนื่องจากมีของมากเกินไป ถังเหล็กนั้นหนักเกินไปจนเอลกินส์แบกขึ้นเรือคนเดียวไม่ได้ เขาไม่มีวิธีอื่น จึงทำได้แค่ใส่ถังเหล็กนี้ไว้ในห้องใต้ดินเท่านั้น ถังเหล็กได้วางมาเป็นเวลา สามสิบ ปี แต่ไม่เคยมีคนค้นพบความลับนี้เลย ถ้าไม่ใช่เจ้าของบ้านคนที่สี่ โคเฮน เปิดถังเหล็กด้วยความอยากรู้ ความลับนี้อาจจะถูกซ่อนไว้อีกนาน ในเวลานั้นตำรวจได้แน่ใจว่าเอลกินส์เป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง เนื่องจากไม่มีข้อกำหนดด้านเวลาในคดีอาญาที่สำคัญในรัฐนิวยอร์ก ดังนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องทำต่อไป คือรวบรวมหลักฐานให้เพียงพอ แล้วสั่งฟ้องเอลกินส์ในข้อหาฆาตกรรม ขณะนั้นตำรวจกำลังยื่นขอใบอนุญาตเก็บ ดี เอ็น เอ ของเอลกินส์ จากนั้นภรรยาของเอลกินส์ก็รายงานว่ากระเป๋าเงินสามีของเธออยู่ในห้องนอน แต่เอลกินส์หายตัวไป สิ่งที่ไม่คาดคิดคือเอลกินส์ถูกพบว่าเสียชีวิตในโรงจอดรถของเพื่อนบ้าน เอลกินส์นั่งอยู่ที่เบาะหลังรถของเพื่อน ที่เบาะด้านหลังมีเลือดไหลลงมาและมีปืนยาวอยู่ข้างๆ เมื่อเอลกินส์ถูกพบก็เสียชีวิตไปแล้ว ตำรวจระบุเหตุการณ์นี้เป็นการยิงฆ่าตัวตายของเอลกินส์ อย่างไรก็ตาม อดีตเจ้าของโรงงานผลิตภัณฑ์พลาสติกไม่ได้ให้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ตำรวจส่งตัวอย่างเลือดของเอลกินส์ที่เก็บไว้ไปยังห้องปฏิบัติการอาชญากรรมนอร์ทแคโรไลนาเอเชียน หลังจากการทดสอบ ดี เอ็น เอ ของเอลกินส์จับคู่ ดี เอ็น เอ ของทารกในครรภ์ของผู้หญิงในถังเหล็ก พบว่ามีระดับการจับคู่ที่ตรงกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลทดสอบนี้ได้ยืนยันการคาดเดาของตำรวจ เรน่าเป็นชู้รักของเอลกินส์จริงๆ จนถึงตอนนี้ทุกอย่างก็คลายข้อสงสัยแล้ว แคโรล นักข่าวของ ยู เอส News Daily รายงานคดีนี้ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อน หลังจากตำรวจเปิดเผยความจริง แคโรลได้ไปยังเอลซัลวาดอร์ เขาพยายามตามหาครอบครัวของเรน่า ตามที่รู้ว่าเรน่าอาศัยอยู่ในซานมาร์ตินใจกลางเมืองเอลซัลวาดอร์ หลังจากสอบถามทั่วละแวกนั้น แคโรลก็พบแม่ของเรน่า เธออายุ เก้าสิบห้า ปีแล้ว เมื่อเธอรู้ว่าลูกสาวของเธอพบจุดจบแบบนี้ เธอก็ปิดบังใบหน้าและร้องไห้ออกมา เธอบอกว่าเธอได้คิดถึงลูกสาวของเธอมาตลอด สามสิบ ปี ความปรารถนาที่ใหญ่ที่สุดของเธอก็คือ มีโอกาสได้เจอกับลูกสาวอีกครั้ง เรนาได้สังเวยชีวิตของเธอเพื่อรักสามเศร้านี้ มีกระดาษในหน้าสุดท้ายของสมุดรายชื่อ แผ่นกระดาษนี้อาจเขียนโดยเรนาเองเพื่อส่งให้เอลกินส์ เราสามารถรับรู้ความไร้หนทางและความสิ้นหวังของเธอได้จากสิ่งที่เรนาเขียน Don't be mad I told the truth อย่าโกรธ ที่ฉันพูดความจริง เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ คุณคิดอย่างไรกันบ้าง หากมีตรงไหนที่บกพร่องไป ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นต่อไป ขอบคุณครับ